จะมา ถ่ายบรรยากาศที่พักเรียวกังที่ฮาโกเน่ สุด เลิศแสนใกล้เลยนะคะ ใกล้สถานีฮาโกเน่ยูโมโตะมากเดิน2 นาทีถึง นะคะ นี่คือประตูเข้ามา เปิดออกมาแล้วก็เข้ามาปุ๊บก็จะมีชั้นให้เราถอดรองเท้า แล้วก็จะมีรองเท้าให้เราเปลี่ยนนะคะ ที่โรงแรมนี้สามารถอนุญาตให้เราใส่ชุดยูกะตะออกไปข้างนอกได้รองเท้าใส่ไปได้ นี่คือห้องน้ำ มีผ้าราวตากผ้าเล็กๆข้างในก็เป็น ที่แช่อาบน้ำอาบน้ำแบบอ่างอาบน้ำแบบฝักบัวนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ฝั่งตรงข้ามแยกกัน เป็น ห้องน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เข้ามา ก็จะเป็นด้านใน อย่าไปดูของสัมภาระของพวกเรานะคะนี่อยากถ่ายให้ดูบรรยากาศเผื่อใครอยากจะมาบ้าง เข้ามาก็จะเป็นประตูจากห้องน้ำก็มาเป็นอย่างนี้ เป็นตู้เสื้อผ้ามีชุดยูกะตะวางให้เรียบร้อยจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยรูปภาพ ตกแต่งเรียบร้อย แล้วก็นั่นก็ คุณชายนะคะนอนเล่นอะไรไม่รู้อยู่นะคะน่าเกลียดมาก <laughs> นี่ก็โต๊ะอาหารของเรานะคะเนื้อสัมภาระและตรงนั้นก็จะเป็นตู้เย็นและโต๊ะเครื่องแป้ง โคมไฟน่ารักมากแต่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นะคะแล้วก็อันนี้เขากำลังมาทำกับข้าวให้เราเขาบอกว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะทานได้ แต่เห็นข้างนอกมีของอยู่แต่เดี๋ยวคงเอาเข้ามาให้นะคะไม่รู้จะถ่ายให้ได้หรือเปล่าเหมือนคุณป้าจะไม่ค่อยให้อยากให้เห็นหน้า คุณป้าจะอายๆนิดเดียวที่เด็ดที่สุดก็คือตรงนี้ ทีวีเขาก็ยังดูนะไม่ได้โบราณ เด็ดสุดคือตู้ตรงนี้นะตู้ตรงนี้เป็นตู้เก็บเอานี่เด็ดก่อน ตู้เก็บฟูตันนะคะฟูตรงฟูตันฟูตรง เป็น อยู่ในนี้เขาบอกว่าหลังอาหารเย็นเขาก็จะมากางให้ก่อนอาหารเช้าที่จะมาเสิร์ฟให้เราถึงห้องนอนอีกเหมือนกันก็จะมาตั้งให้อีกเหมือนกันมาเก็บให้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเด็ดสุดเข้ามาแล้วไม่อยากจะนอนที่นี่สักอาทิตย์หนึ่ง คนที่เคยมาฮาโกเน่คงจะรู้ว่า แม่น้ำตรงนี้ก็คือตรงที่สถานีใช่ไหมคะที่เรามองไปไกลๆแล้วก็เห็นสายน้ำสวยๆมีเหมือนแบบฝายกั้นน้ำฝายกั้นน้ำล้นของบ้านเราแต่ที่นี่ก็คงเรียกว่าน้ำตกเนาะ นี่ จากในห้องนอน โอ้โหบรรยากาศ สวยไหมคะ โอ้ต้นไม้สวยงาม ถ้าหน้าใบไม้แดงก็จะสวยมากไปอีกแบบเนาะ โหนั่นก็คือโรงแรมอีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นทุกครั้งเวลาเรามาเนาะ นั่นสะพานแดงซึ่งสถานีก็อยู่ตรงสะพานเนาะนะเดินมานิดเดียวคือจริงๆเดินมาด้านบนถึงเลยนะคะเดินจากสถานีออกมาปุ๊บก็ตรงออกมาเรื่อยๆแล้วก็ที่มันมีทางเชื่อมข้ามฟากอะ มาจนสุดทางเชื่อมแล้วก็ข้ามฟากเลยลงมาข้างล่างนิดเดียวเดินอีกสัก100 เมตร200 เมตรก็เลี้ยวซ้ายเข้าโรงแรมเราเลย นะคะบริการดีมากที่สำคัญคือที่นี่ใช้แบบคุณลุงคุณป้าทั้งนั้นเลยบริการแล้วน่ารักมากเขาเป็นแบบธรรมเนียมญี่ปุ่นเรียบร้อยมากเลยจะประทับใจแน่นอนนะคะยังไงมาลองกันนะ ถ้าเดี๋ยวถ่ายอาหารได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูต่อนะคะบ๊ายบาย